เพื่อครับวันนี้เราอยู่บนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดออกจากแม่เสลียงครับเรากำลังมุ่งหน้าไปอำเภอแม่ลาน้อยแล้วก็จะมุ่งหน้าขึ้นบ้านวาทูนะครับวันนี้ จุดประสงค์ที่พักเราคือบ้านวาทูถนนที่ผ่าน สองสามร้อยสายนะครับผม สองสามร้อยสายนี่คือผ่านคลองแม่น้ำนะขึ้นลงขึ้นลงแต่ปีนี้น้ำน้อยนะครับแล้วก็ตอนแรกนึกว่าจะโดน พายุฤดูร้อนแต่ปรากฏว่ามันเปลี่ยนทิศทางไปนะครับประกาศฉบับที่หกฉบับที่สามมาโดนพอฉบับที่หกมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะว่าทิศทางนะเดี๋ยวเป็นยังไงไปชมกันครับCHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การไปวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับ ทางที่เราไปคือทางหลวงแผ่นดินหมายเลขอ่า หนึ่งศูนย์แปดทิศทางไปอำเภอแม่ละน้อยนะครับไป อ่าแม่ฮ่องสอนนะครับ เอาง่ายๆจากแม่เสลียงนะครับไปแม่ละน้อยก็สักประมาณห้าสิบโลนะครับ ก็เราวันนี้เรามากันนะครับตามกำหนดก็คือยี่สิบเอ็ดคัน ครับ ประมาณนี้ นิดนึงครับพอดีไอ้เจ้าตัวนี้มันเกเร เกียร์หลุด ก็ถ่ายของไปไว้คันนู้นแล้วก็เดินทางต่อครับ เออเอออ่าแม่ลาน้อยนะครับเดี๋ยวเราทางเข้าของเราจะเข้าทางด้านอ่าแม่ลาหลวงนะครับแม่ลาหลวงนี่เป็นตำบลแม่ลาน้อยเป็นอำเภอนะครับ นี่คือที่ว่าการอำเภอแม่ลาน้อยต้องเข้าไปข้างในนะครับ อ่าแต่ข้างในนี่ก็ไม่ใช่ว่าศูนย์ราชการจะเจริญอะไรนะครับก็อยู่บนยอดดอยเฉยๆนะครับ ประมาณนี้จุดโรงพยาบาลจุดด้านล่างนี่จะมีตลาดมีการค้ามีคึกคักกว่านะครับ กันที่หมวดการทางแม่ลาน้อยนะครับหมวดทางหลวงแม่ลาน้อยนะครับประมาณนี้อ่าแต่อยู่ตำบลแม่ลาหลวงนะ ก็เลยสพอ นะครับแม่ลา หลวงมานิดหน่อยอมสสามศูนย์ศูนย์แปดนะครับ อ่าปากทางนะครับ ประมาณนั้นเดี๋ยวเดินทางต่อไปครับ ออกซ้าย
ครับ ครับสองแปด วิ่งสักหกสิบพอครับพี่นาย
เส้นทางก็จะประมาณนี้ครับเหมือนไฟไปแล้วนะครับก็ ต้นไม้ก็เริ่มเขียวแล้วจริงๆมันควรจะเริ่มเข้าฤดูฝนแล้วแต่ กรมอุตุเขาบอกว่า อ่ามัน เขาเรียกฤดูมันขยับขึ้นนะครับ ฤดูมันขยับ
สวัสดีทุกท่านครับ ชัยชาญครับไททันศูนย์เก้าศูนย์ครับ ไททันหัวเดี่ยว ตัวกึ่ง กึ่งจะโงกตัวครับ
เส้นทางกำลังปูใหม่ เชิญท่านถัดไปครับรีโวดำมาแทบไม่ได้ยิน
ครับลืมบอกชื่อฮะชื่อหน่อยครับชื่อหน่อยครับ หน่อยกับหอยหน่อยกับหอยแฟนแมนยู
เส้นเส้นทางเอาเรื่อง
สี่สามครับแมนยูสี่สาม สวัสดีครับลุงโจร้านสเต็กลุงโจนะครับแม่ฮ่องสอนครับผมยินดีต้อนรับทุกคนครับ
ครับผม The People ครับสำหรับเส้นทางที่เราเดินทางไปนะครับ เราเดินทางจากแม่สะเรียงมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ ผ่านแม่ลาน้อย แล้วก็ไปตำบลแม่ลาหลวงอำเภอแม่ลาน้อยนะครับ แล้วเราก็เลี้ยวซ้าย นะครับ ออกมาทางหลวงชนบทนะครับ
นะครับ
วิ่งไปยัง
ออกซ้ายนะครับ
ชายแดนนะครับ เราขึ้นฝั่งแม่ลาน้อย
มา
เส้นทางจะค่อนข้าง
เดี๋ยวจะไม่มีแก๊สกันทำกับข้าวกิน
ซับซ้อนนะครับ ก็พยายามดูคลิป
เจอด่านป่าไม้ซ้ายนะครับ
ของแอดมินได้เคยรีวิวไว้ให้แล้วนะครับมาทั้งจากทิศทางบ้านเสาหินมาทะลุแม่ลาน้อยนะครับ
ชัดทุกชัดชัดชัด ผมเป็นคันที่สี่ต่อจากพี่นายเฮียโรดผมรับชัดแจ๋วครับ
ในคลิปนี้ เราจะสวนทางขึ้นไปครับรอบนี้ใช้รถมอเตอร์ไซค์นำทางถึงสามคันกลัวเพื่อนๆหลงทางขนาดเรามีวิทยุสื่อสารนะครับ
มาเรื่อยๆครับ
ด้วยความว่าขบวนเราค่อนข้างที่จะยาวนะครับ จริงๆแล้วเรามี ยี่สิบ กว่าคัน แล้วก็พอดีติดภารกิจสำคัญนะครับ ก็มีทั้งครอบครัวป่วยต้องผ่าตัดด่วนมีอะไรต่างๆนะครับ
มีลาดยางต่อเสย
เคลียร์งานไม่ทันฉุกเฉินก็ไม่เป็นไรครับ มาทั้งหมด สิบแปดคัน
เส้น
หน้า
มา
ทางปลอด
พร้อมครับ
ทำบุญแล้วก็บริจาคของด้วยนะครับ ในถือโอกาสมีตติ้งด้วย และก็แบ่งปันนะ เราก็แบ่งปันให้กับสถานีหน่วยพิทักษ์ อ่ะเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า สองแห่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อุปกรณ์ต่างๆนะ เครื่องตัดหญ้า น้ำมันเบนซินอะไรต่างๆ มามอบให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันไฟป่าเอ่ยนะครับดูแลรักษาสัตว์ป่าดูแลอะไรต่างๆนะครับ
ขวานะครับ เข้า จุดสกัดกองร้อ
เรื่อยๆไปเรื่อยรอที่
ก็เส้นทางนะ
ยอส
ป่าไม้ก็ได้พี่นาย
วิ่งมาเนี่ยสักพักหนึ่งเราก็จะแยกออกจากทางหลวงชนบทนะครับ
ห้วยไก่ป่า
วิ่งขวาออกไปตามถนนไม่มีชื่อนะ
นะครับ ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ครับ
ท่านสามารถที่จะย้อนดูคลิปเก่าที่แอดมินเคยรีวิวไว้ได้นะครับ ดูสวนดูประกอบกันได้ก็จะมี ขยายถนนเส้นทางขึ้นบ้างบางส่วนนะครับ
นี่บรรยากาศนะครับ
ที่เป็นถนนคอนกรีตแล้วก็สลับกับทางฝุ่นนะครับ สลับรอบนี้ก็ฝุ่นค่อนข้างที่จะเยอะกันเลยทีเดียวเชียวนะครับนะ ฝุ่นคลุ้งกันเลยนะ ช่วงนี้นะครับวิ่งไม่นานนักจากทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดมาจุดที่เราเริ่มนะที่เป็นสายน้ำเลยนะครับ ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตร ซึ่งเส้นทางมันค่อนข้างที่จะคดเคี้ยวนะครับ จี พี เอส เอ่ยอะไรเอ่ยนะ อาจจะไม่ได้ตรงตามที่ท่านว่านะครับผมก็มีบวกมีอะไรต่างๆ
เวิงวางอันไกลโพ้นฮะ
อันนี้แอดประมาณการไว้ให้จากหน้าปัดรถแล้วก็ เส้นทางที่เราไปนะครับเส้นทางขามานี้จะขึ้นเขานะ
ทางชันน่าดูนะครับ
แล้วทางจะคดเคี้ยว
อันนี้น่าจะเพิ่งเสริมใหม่
สูงชันนะ ใช้เกียร์ต่ำตลอด
ซ่อมมีซ่อมใหม่มีดูแลอยู่ครับ
ระยะทางและเส้นทางนะครับเพื่อนๆ สักพักหนึ่งวิ่งมาก็จะมีเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าขึ้นมาใหม่อีกจุดหนึ่งนะเราก็
ได้ครับได้ครับ
พาเพื่อนๆไปแวะ
อ่าใครเข้าห้องน้ำวิ่งตรงเข้าไปในด่านเลยนะครับ
นะครับเข้าห้องน้ำทักทายกัน ที่จุดแรกครับ
อ่ารักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่ยวนฝั่งขวาครับ
ผมเหมือนล้อจะหลุดเลยแข็งจัด
อ่าตรงนี้มีจุด เจ้าหน้าที่อยู่ถ้าจะเข้าห้องน้ำห้องท่าก็มีแค่โซนนี้นะครับเข้าไปก็ไม่มีละไปอีกทีก็หน่วยพิทักษ์บ้านวาทูเลยนะครับ ครับขบวนเรา อันนี้เป็น อ่าด่านตรวจนะครับ นี่ครับ หน่วยรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ห้วยกอง เปาะ เปาะเงาะไง
service ลมยางแป๊บนะครับ
นี่ครับเลยหน่วย พิทักษ์ป่ามาแล้วนะครับก็จะ เป็น ทางแนวประมาณนี้นะแต่ก็ขับเบาๆครับเขตชุมชน ญี่ปุ่น ป้อมยาม นะครับ
ตามรถทะเบียนสองสามจันทบุรีอยู่ครับ
ไปเรื่อยๆนะครับลองมอไซค์ใส่โค้งลงมานะครับ
ระวังมอเตอร์ไซค์อัดสามด้วยเด้อ
นี่นี่ครับถึงแยกนี้เราก็ ลงนี้
ไปตามน้ำเรื่อยๆไม่นานเดี๋ยวไอ้ที่ไหนบรรยากาศดีก็จอดกินข้าวก่อนก็ได้
จัดไปครับ ลงน้ำยาวครับเออเออ บรรยากาศนะครับผมเออเออ
ครับท่านผู้ชมครับหลังจากนั้นเราจะเป็นเส้นทางลุยน้ำตลอดสายนะครับสำหรับปีนี้จะค่อนข้างแล้งพอสมควรเนาะจะสังเกตว่าน้ำน้อยปกติแอดมินมาตรงนี้นะครับน้ำจะเต็มพื้นล้อเต็มพื้นล้อคือสมมติว่ายางเป็นยางนัดเทเลนก็ จะเต็มเนื้อยางจนมาถึงแม็กนะครับก็จะได้บรรยากาศเสียวๆหน่อยแม้ว่าน้ำจะไม่ลึกแต่ว่าน้ำมันเต็มผืนนาเต็มผืนคลองไปหมดมันก็จะเป็นสายน้ำไหลเชี่ยวๆลงมาจากบนดอยนะครับที่เรากลัวก็คืออาจจะกลัวหินกลัวอะไรต่างๆซึ่งรอบที่แล้วแอดมินก็มีชนหินเหมือนกันนะครับพอสปริงหลังก็ หักออกไปนะครับ ก็เลยตอนนี้เปลี่ยนใส่ข้างหลังนี่ก็คือเหลือเฉพาะเป็นแหนบ เหมือนเดิมนะครับ บรรยากาศจะเป็นเช่นนี้ตลอดเส้นทางนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปพักแรมนะครับ ที่ความสูงประมาณ เก้าร้อย กว่าเมตรนะครับ จากระดับน้ำทะเลนะครับ เก้าร้อย กว่ายังไม่ถึง พัน เมตรดี
ครับครับ
นะแต่บรรยากาศดีแน่ๆ เพราะว่าเป็นกิ่วลม ลมเย็นสบายจนหนาวนะครับ จุดพักของเราการเดินทางเราก็เดินไปเรื่อยๆ เจอเด็กที่ไหนนะครับ
ก่อนครับ
ถ้าเรียกมาก็ให้ขนมบ้าง ให้ทุนการศึกษาให้อะไรบ้างตามอัธยาศัยนะครับ ศรัทธาที่ไหนให้ที่นั่น
เก็บ
เพราะว่าเรา
ว่าไงเฮียเป้ตามสบายพี่ชาย
แจกของเนี่ยเราจะนัดแค่เป็นจุดจุดสำคัญสำคัญเท่านั้นนะครับ ในสองโรงเรียน สองหน่วยพิทักษ์ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับ แล้วที่เหลือก็จะเป็นหน่วยทหารพรานด่านชายแดนของ
เส้นทางก็จะเป็นเส้นทางสายน้ำนะครับ
ด่านเสาหินนะครับ
น้ำไหล
แต่เนื่องจากด่านเสาหินเนี่ย
ถ้าเป็นช่วงฝนทีไรน้ำมันจะขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ
คืนที่ก่อนที่เราจะลงไปเนี่ยมีเครื่องบินของทหารพม่ามาทิ้งระเบิดนะครับ บริเวณใกล้เคียงก็มีผู้เสียชีวิตมีอะไรเราก็เลย
ไหลไปเรื่อยๆครับตามน้ำตามน้ำ
ไม่ไปนะครับ
คลื่น
เราก็จะไปแวะที่
นี่ กับน้
สภ.เสาหิน
ำ
นะครับ หรือสถานีตำรวจ
ใคร ก็วิ่งได้แต่ก็ต้อง
ภูธรตำบลเสาหินแทนนะก็
กวาดกิ่งไม้
ทางสภ.เสาหินเนี่ยก็วอประสานให้ทางหัวหน้านะครับทหารพราน ด่าน บ้านเสาหินมารับไปแทนนะครับสำหรับเส้นทางจะ
ประมาณนี้ครับขึ้น คลองลงคลองขึ้นคลองลงคลองมีอยู่แค่นี้จริง
เป็นอย่างนี้นะครับ เป็น ตลอดเส้นทางเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าโลนะครับถึงหนึ่งร้อยสามสิบโล
เรื่อยๆน้ำไม่ลึก น้ำน้อย
เพราะว่าเราวิ่งออกไปชายแดนด้วย
ไปเรื่อยๆแต่อย่ามาเดี่ยวแล้วกันมันจะวิวหน่อย
เราวิ่งไปถึงชายแดนนะครับแต่ว่าแค่วิ่งไปทักทายให้กำลังใจ
มีหลายคน ครับ
ทางหัวหน้าด่านเท่านั้นนะครับ
ป่า
ซึ่งเป็นด่านทหารพรานแล้วเราก็รีบอ่าเราก็กลับลงมานะ
ขึ้นเขา
เดี๋ยวแรกก็
เขาลงห้วยประมาณนี้ฮะ
กะจะไปมอบที่นั่นเลยก็กลัวแบบไม่มีที่เก็บไม่มีอะไรนะครับ ทางที่ดีก็คือมอบที่สเสาหิน แต่พอเช็คทาง สิบเวรเช็คอะไรต่างๆบอกสามารถไปได้นะครับ ไปทักทายไปให้กำลังใจได้เราก็พาคณะไปนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วทาง เสื้อผ้าก็เลยทางให้ทหารพรานก็ค้นกลับนะครับ เอารถกระบะบรรทุกมาขนได้เต็มคันรถเต็มๆนะครับ กลับไปไว้ที่ หน่วยทหารพรานเพื่อมอบให้กับ ผู้ หลบภัยสงครามนะครับ แบ่งปันกันเส้นทางจะเป็นอย่างนี้นะครับ วิ่งตามน้ำตามคลองเรื่อยๆ ปีนี้เนี่ยก็จะ แคบหน่อยอะไรหน่อย เพราะว่าคำว่าแคบเนี่ยคือน้ำน้อยหน่อยอะไรหน่อยนะครับ
พอผ่าน
ทำให้
น้ำเสร็จก็ก่อนจะเข้าบ้านวัดก็ขึ้นเขานะ
เขาเรียกอะไร จะมีขี้ฝุ่นบ้างบางจุดแต่ว่า
สกัด เขา
ถามว่าน้ำมีตลอดทั้งปีไหมน้ำมีตลอดนะครับประมาณนั้นสำหรับส่วนนี้น้ำจะวิ่งเข้ามาในไทยนะและจะมีสักพักหนึ่งนะครับ
นี้มันจะเป็น บางคนเป็นภูเขาด้วยถ้ามีฝนเข้า
ก็จะไปเจอเส้นน้ำอีกสายหนึ่งที่จะ
เราอย่างเดียว
วิ่งไปรวมกัน <coughs> ที่แม่น้ำสารวินครับท่านผู้ชมครับ แล้วสักพักหนึ่งเราก็จะเริ่มปีนขึ้นเขาปีนขึ้นเขาตลอดสายครับคำว่าปีนขึ้นเขาเนี่ย ค่อยๆไต่ค่อยๆไต่นะครับเผลอเป็นไม่ได้นะครับ เครื่องฮีทต้อง เช็คถ้าใครมี ระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัตราทดพิเศษสี่โลก็
ครับผมนอกจากลดภาระเครื่องยนต์แล้วอะไรแล้วเนี่ยนะครับก็ลดการสั่นสะเทือนได้ด้วย
ควรจะใช้นะครับ เพื่อ ลดภาระเครื่องยนต์นะ
ลด ความเสี่ยงที่ รถจะเสียหายนะครับหรือยาง จะไปกระแทกกระทันนะครับกระทันกับหินกับโขดหินกับหินโคหินลอยอะไรต่างๆได้มีสี่โลเส้นทางแบบนี้คือใช้สี่
ทีมงานเก็บผักกูดแล้วครับ
ยังไม่หลับครับยังไม่หลับ
โลครับ ประมาณนั้นเอาเป็นว่าวิ่งไปวิ่งมาขนาดแก๊งมอเตอร์ไซค์นำทางเรายังมีคลัตช์หมดนะครับแต่ว่า
ถึงจะหลับแต่กลับมาได้
ทางแอดมินมี
กลับกี่โมงกลับกี่โมงพี่เจม
อุปกรณ์มีบล็อกมีอะไร ไปพร้อมนะครับก็ให้ทาง
ไปก่อนไปก่อน
สิงห์มอเตอร์ไซค์เขาจัดการเองไม่เกินยี่สิบนาทีนะครับส่วนรถใหญ่ก็วิ่งตามทางได้ปกติ
สุดยอดขึ้นลงขึ้นลง
วิ่งข้างในนี้นะครับ บางจุดบางมุมก็ระวังหน่อยนะครับเพราะมันสามารถที่จะหลงออกไปต่างประเทศได้อะไรได้ก็
นะทำช่วงล่างมานี่ถ้าทำไม่ดีนี่ หรือช่วงล่างเดิมๆมานี่เหนื่อยครับ ยกเว้นชิน
ให้เช็คเส้นทางให้ดีอะไรให้ดีแล้วก็ชาวบงชาวบ้าน ส่วนใหญ่ที่นี่จะพูดภาษาไทยไม่ได้นะครับแต่
ทางก็จะวิ่งผ่านป่าอย่างเงี้ยครับป่าดิบเลยนะครับ
สื่อสารเข้าใจคือฟังเรารู้เรื่องนะครับแล้วก็จะมีที่สื่อสารได้บ้างในหมู่บ้านใหญ่ๆนะครับที่
ดิบร้อนชื้น
มีนักเรียนนักศึกษานักอะไรต่างๆที่เข้าไปทำกิจกรรมเข้าไปอะไรบ่อยหรือมีนักเรียนรุ่นใหม่ๆที่พอจะสื่อสารได้ก็จะทำให้การสื่อสารเนี่ยง่ายขึ้นนะครับเส้นทางเนี่ยถ้านึกถึงว่า ถ้าเป็นช่วงน้ำหลากช่วงน้ำมาอะไรจริงๆเนี่ยเดินทางลำบากซึ่งถ้าจะมาบ้านวาทูนะครับหรือบ้านแม่สองอะไรต่างๆเนี่ยถ้าจะมาช่วงฤดูฝนจะมาทางนี้ไม่ได้นะครับส่วนใหญ่เขาจะมาทางบ้านเสาหินแล้วก็วกกลับออกมาแล้วกลับออกไปทางบ้านเสาหินอาจจะไกลหน่อยบวกระยะทางเป็นร้อยร้อยกิโลนะครับร้อยกว่ากิโลแต่ว่า
หิน
มันมาได้แต่ว่าถ้าจะมาเส้นนี้นะครับดูจะสั้นกว่าใกล้กว่าแต่ทางจะทุรกันดารจะลำบากกว่าเพราะมีทั้งหินคมหินลอยมีหินร่องลึกอะไรต่างๆเยอะแยะ มากมายครับ
โอ้นกมันไล่ไอ้นกมันไล่จับปลา
อะไรดังนะครับพี่
โอ้บรรยากาศฟินฟิน ระวังลื่นใส่รถนะ โอ้ย หวานเจี๊ยบ มีใครแบกลูกมั่ง มาตามลายกันมาเลยครับ ตรงพี่ตรงก่อนตรงก่อน พี่ทีมตรงก่อน นาน แม่เป็นไรแม็กเป็นรอยเจ้าของร้านประดับยนต์ไม่เป็นไรหรอก <laughs> เบาๆลงเบาๆมาครับตรงเลย โอเค มาตรงมาตรงมาก่อนตรงมาก่อน ตรงมาก่อน พ้นแล้วครับ โอเคไปเลย ไปเลยครับพ้นละ
ทีมพี่ทีม
<laughs> ไปได้ดูระวังซ้ายอย่างเดียว เหยียบเลยเหยียบเลย
สบายสบาย
สบายสไตล์เก๋ง หินมันคม ช่วงขึ้นเขาที่ชันๆนะครับถ้าเกิดว่าเป็นดินหนังหมูนี่โอ้เอาเรื่องนะฮะ อ่าแล้วก็เป็นเหวด้วย ก็สังเกตว่า
กำลังขึ้นเนินอยู่ครับ
จะเป็นดินหนังหมูครับ มันจะชัน นะฮะขนาดซีโร่ขึ้นขึ้นค่อยๆขึ้นเนี่ยความร้อนยังยังมานะครับ ต้องเร่งให้พอดี แต่ถ้าท่านไม่มี smart gauge ท่านก็ไม่รู้ครับว่ามันร้อน เพราะว่ามันร้อนอยู่มันไม่ถึงขนาด heat ครับ นี่ฮะ นะครับมันจะเป็นดินเหนียวดินหนังหมูแล้วก็เหว ทั้งเส้นเลยแต่ถ้าเกิดว่า ฝนตกหรือถนนลื่นนะครับก็ให้อยู่ในร่องนะครับ มาปีนแบบค่อมแบบนี้ไม่ได้ นี่นะครับก็จะไปประมาณนี้ อารมณ์ป่าไผ่คล้ายๆผู้เตย ขึ้นยาวๆครับ ยาวๆชันๆ ประมาณนี้เลย แล้วก็มีไต่ อ่าเรียบๆขอบเหวไปเรื่อยๆครับ ใครมี ตัว วัดนะครับความชันก็ จะเห็นนะครับต้องมาลองครับ ครับประมาณนี้ ยาวครับถ้ามีฝนหรือลื่นนี่โอ้ <laughs> เอาเรื่อง มีฝนนี่งานหยาบ จะถึงกี่โมงไม่รู้ เราได้ดึงได้วินได้ซัดกันกระจุยกระจายนะครับ
พี่โรดพี่โรด พี่โรดพี่โรดได้ยินไหม
หลับแล้วมั้ง
กำลังง่วง
<laughs>
ไม่นอน พี่ศักดิ์พี่ศักดิ์ว่าไงพี่ศักดิ์ มาอยู่ครับตามมาอยู่ครับ มองซ้ายเลยพี่ไม่ต้องมองซ้าย กำลังขยบซ้ายขยบขวาอยู่ทาง
ไปเรื่อยๆครับ เออ เออเออ การเดินทางแบบนี้จากเราเคยมาเราก็ประเมินระยะทางหรือระยะเวลาแล้วก็เพื่อนร่วมทางว่าเรามากี่คันกี่คันได้โดยคร่าวๆนะครับ อ่าประมาณนั้น อันนี้ต้องคล่อง แต่ถ้ามีฝนนี่ไม่รู้มันจะไปทางไหนนะครับ เพราะว่าเราจะคุมทิศทางล้อไม่ได้เลย ลึกนะครับดูข้างในมีป่าถึงนี้ไฟเข้าไม่ถึงนะเพราะมันมีน้ำมีอะไรกั้นนะครับ ก็คือเป็นอันนี้ป่าดงดิบจริงๆ ประมาณนี้ เป็นช่วงฤดูฝนนะครับบ้านวาทูนี่คือแบบสุดๆอีกหมู่บ้านหนึ่งเลยนะครับ ดูเส้นทางการขึ้นการปีนนะแล้วก็ถ้าเป็นช่วง ฝนหลากทางมันขาดนะครับเพราะมันมีผ่านน้ำ ขาดนี่ขาดหายไปเลยนะ ขึ้นไม่ได้ เนี่ยถ้ามีฝนนี่มันไม่ได้ขึ้นง่ายอย่างนี้ ครับจุดกลางเต็นท์มันเป็นจุดที่สูงที่สุดของอ่า ภูเขาโซนนี้นะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ดูนะ ถ้าเราไม่กางตรงจุดนี้เราก็ต้องไปกางที่โรงเรียนนะครับไปกางสุ่มสี่สุ่มห้ากลางค่ำกลางคืนไม่ได้นะครับเพราะว่า มันเป็นป่าดงดิบไม่รู้ว่าจะมีนายพงนายพรานหรืออะไรยังไง
เฮียเป้ครับเฮียเป้
แล้วมันก็ใกล้ชายแดนนะครับ
ป้าว่า ถ้าเป็นหน้าฝนนี่โอ้โหไม่อยากพูดนะเฮียเป้เนาะ โอ้โคตรมันละงานเนี่ย หน้าฝนมาสักเจ็ดแปดคันพอนะ ถามพี่นายอะมาไหมอะถ้ามาก็มาพี่ก็หน้าหน้ามาพี่อยากมาเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไม่ว่างเลย เป็นหน้าฝนนี่ผมยังนึกไม่ออกเลยว่าจะขึ้นมายังไงเนี่ย ก็อาจจะต้องวิ่งกันมาตลอดทางอ่ะเนินเนี้ย
สุดๆครับมันทางมันขึ้นยาวยาวๆ ป่าอุดมสมบูรณ์จริง
หน้าฝนนะครับเข้ามาได้หรือไม่
ไม่หน้าฝนบางทีผู้ใหญ่บ้านน่ะหรือพ่อหลวงเขาก็ไม่ให้เข้าครับ
อีกแล้วอีกแล้ว
ควายพี่ควาย
ใช่ไหมใช่ไหมโอเคโอเค พูดสั้นไปพูดสั้นไป
เรื่อยๆครับถ้าไม่ทำช่วงล่างมานี่ก็โอ้ บอกเลยว่าไส้รวมกัน <laughs> เดี๋ยวไปดูจุดกลางเต็นท์กันครับ เจอโค้งหักศอกเยอะๆนี่ขาลงนี่ก็ใช่แล้วครับ เหี่ยวทั้งนั้น ประมาณนี้ครับ เราเข้ามาได้หนึ่งในสี่นะครับก็ไปถึง
พี่นาย
ถึงจุดกลางเต็นท์นะจุดกลางเต็นท์อยู่ข้างล่าง อ่าโอเค อารมณ์ประมาณนี้เลยครับ เอาลงมันมาอย่างนี้เลย อ่าตรงนี้ก็จะเป็นสถานีมีห้องน้ำห้องน้ำห้องท่า อ่า
ระวังควายกลับใจด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราจะอ่าตรงนี้นะครับการ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย